สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรจะพาทำลูกมะกรูดเชื่อมค่ะ เคล็ดลับทำให้เงาสวยไม่เละค่ะ รสชาติอร่อยเหลือเชื่อเลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การทำมะกรูดเชื่อมนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของมะกรูดก่อนค่ะ เลือกลูกใหญ่ๆนะคะ แก่ๆค่ะ สดใหม่ ก่อนอื่นเราจะมาปอกเปลือกออกก่อนนะคะ ปอกเปลือกสีเขียวออกให้เกลี้ยงค่ะ ส่วนเปลือกสีเขียวนี้เราก็นำไปต้มเอาน้ำ แล้วก็นำไปทำน้ำยาล้างจานได้นะคะ เบามือค่ะ เอาสีเขียวออกให้เกลี้ยง แต่ว่าไม่ให้ลงลึกถึงเนื้อนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่เราก็ไปใช้ได้ค่ะ ส่วนสีเขียวก็ค่อยๆเลาะออกให้เกลี้ยงค่ะ จะได้ไม่ขมเวลาเรานำไปเชื่อมนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ พักไว้ค่ะ พอเราปอกเอาเปลือกสีเขียวๆออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะมาหั่นแบ่งครึ่งค่ะ ครึ่งแบบนี้นะคะ มะกรูดถ้าได้ลูกใหญ่ๆก็จะดีนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกเล็ก ลูกใหญ่ผ่าครึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกเล็กไม่ใหญ่มาก เราจะใช้มีดปอกผลไม้ค่ะ กรีดไป ให้รอบนะคะ ประมาณ สี่ห้า ที่ให้รอบค่ะ แล้วเราก็บีบ บีบลงแบบนี้ แล้วก็เอาหางช้อนก็ได้ค่ะ คว้านเอาออก เอาเม็ดเอาไส้ในออกนะคะ เอาเนื้อเอาเม็ดออกให้เกลี้ยงนะคะ บีบออก จากนั้นก็บีบเอาเนื้อเอาเม็ดออกให้เกลี้ยงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วตัวที่แบ่งครึ่งค่ะ ใช้หางช้อน หรือว่าช้อนแบบนี้ค่ะ ดันลงไปแล้วก็บีบเอาน้ำเอาเนื้อออกให้เกลี้ยงเหมือนกันค่ะ งั้นก็พักไว้นะคะ
ทาแย่แล้วเหรอ โอ้นี่ไง ลูกบาลเลยเหรอ
พอเราคว้านเอาเม็ดเอาเนื้อออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะใส่เกลือไปค่ะ โรยเกลือไป จากนั้นก็ขยำเกลือออกค่ะ ขยำเอาความขมออกนะคะ เพราะว่า ตัวเนื้อมะกรูดนี่จะมีความขมในตัวค่ะ เราจึงต้องขยำเกลือ ขยำหลายๆรอบนะคะ สี่ห้าหกรอบเลยนะคะ ขยำจนเกลือละลายดีค่ะ พอขยำเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเปิดน้ำใส่ค่ะ ขยำอีกทีนึง บีบน้ำออกค่ะ จากนั้นก็เทเกลือใส่ค่ะ แล้วก็ขยำต่อล้างต่อทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบ ห้าหกครั้งนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ นี่แพรวล้างประมาณ หกเจ็ด น้ำเลยนะคะ จนไม่มีเมือกแล้วก็สีขาวใสดีค่ะ จากนั้นเราจะเตรียมน้ำนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เราจะแช่น้ำเกลืออีกรอบหนึ่งนะคะ ถุงละห้าบาท เราใส่ไปหนึ่งถุงค่ะ ต่อน้ำสามลิตร แล้วแต่ปริมาณของลูกมะกรูดของเราด้วยนะคะ มากน้อย คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ พอละลายเข้ากันดี จากนั้นใส่มะกรูดที่เราพักสะเด็ดน้ำไว้ลงไปค่ะ จากนั้นเราจะแช่มะกรูดไว้ประมาณสักสี่ ห้า หกชั่วโมงนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เป็นการกำจัดความขมอีกรอบหนึ่งนะคะ แช่ไว้ก่อนค่ะ พอเราแช่น้ำเกลือครบเวลาแล้วค่ะ นี่เราแช่มาหกชั่วโมงนะคะ จากนั้นเราก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงอีกทีนึงค่ะ สักสาม สี่ ห้าน้ำค่ะ จากนั้นเราก็ล้างน้ำเกลือออกให้เกลี้ยงนะคะ ล้างไปค่ะ สาม สี่ ห้า น้ำ ขยำน้ำเกลือออกนะคะล้างแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบน้ำ สี่ ห้า น้ำค่ะ ค่ะ น้ำปูนใสก็คือปูนเคี้ยวหมากผสมละลายกับน้ำให้เข้ากันดีพักตกตะกอนไว้นะคะ เราจะนำแค่ส่วนใสๆข้างบนหน้ามาใช้แช่ค่ะ น้ำปูนใสเราจะใช้ สองต่อหนึ่งนะคะ ปูนเคี้ยวหมากสีขาวหรือสีแดงก็ได้ค่ะ แต่ใช้สีขาวจะดีกว่านะคะปูนเคี้ยวหมาก สองร้อยห้าสิบ กรัม ต่อน้ำ ห้า ห้าลิตรนะคะ ห้าพัน มิลลิลิตร ค่ะ พอเราเทน้ำปูนใสใส่เรียบร้อยค่ะ หาอะไรก็ได้ที่พอดีกับภาชนะที่เราจะใช้แช่นะคะ วางแล้วก็หาอะไรหนักๆทับลงไปค่ะ มะกรูดของเราจะได้แช่ในน้ำปูนใสได้ทั่วถึงกันนะคะ จากนั้นเราจะแช่น้ำปูนใสไว้ประมาณหนึ่งวันหนึ่งคืนค่ะ เคล็ดลับทำให้มะกรูดของเราเซ็ตตัวอยู่ตัวค่ะ เวลาเรานำไปเชื่อมไม่เละยังเป็นยังคงเป็นรูปมะกรูดสวยนะคะ พอเราแช่น้ำปูนครบเวลาค่ะ พอแช่หนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะ ก็เอาของที่ทับอยู่ ออกค่ะ จากนั้นเราจะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการเชื่อมมะกรูดกันนะคะ ตั้งหม้อตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นคนให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ พอน้ำตาลละลายดีค่ะ จากนั้นเราจะใส่มะกรูดที่เราพักสะเด็ดน้ำไว้ลงไปนะคะ น้ำก็จะพอดีกับมะกรูดค่ะ ตามด้วยใบเตยเพิ่มความหอมค่ะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่ก็ จะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเชื่อมต่อไปค่ะ เชื่อมต่อจนน้ำเชื่อมจนความหวานแทรกซึมเข้าไปอยู่ในตัวของเนื้อมะกรูดของเราค่ะ น้ำเชื่อมจะมี ความข้นขึ้นแล้วก็ เหนียวขึ้นนะคะ เชื่อมต่อไปค่ะ พอความหอมของใบเตยออกเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็ตักใบเตยขึ้นค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มงวดลงแล้วก็มีความเหนียวขึ้นแล้วนะคะ ความข้นขึ้นแล้วค่ะ พอน้ำเริ่มงวดลง เราก็จะ คนเป็นพักๆนะคะ น้ำเชื่อมจะได้โดนตัวมะกรูดได้ทั่วถึงกันค่ะ คนแล้วก็ พักหนึ่งก็มาคนต่อนะคะ พอน้ำงวดลงแล้วนะคะ เหลือนิดหน่อยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะใส่ แบะแซลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นคนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ การที่เราใส่แบะแซจะเป็น เคล็ดลับทำให้น้ำตาลเกาะดีไม่เป็นเกล็ดไม่คืนตัวนะคะ แล้วก็มีความเงาสวยค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ เชื่อมต่อประมาณสัก สองสาม นาทีนะคะ ให้แบะแซละลายดี แล้วก็คนให้ทั่วถึงกันดีค่ะ ให้ตัวน้ำตาล ไปเคลือบไปเกาะ ลูกมะกรูดของเราให้ทั่วถึงกันนะคะ ทำไม่ยากแต่หลายขั้นตอนนิดนึงค่ะ แต่อร่อยเหลือเชื่อเลยนะคะ ถ้าเกิดใครมีต้นมะกรูดค่ะ ปลูกมะกรูดไว้ที่บ้านนี่จัดเลยนะคะ อย่าปล่อยให้ร่วงทิ้งค่ะ ของดีมากๆเลย พอพักสะเด็ดน้ำเชื่อมแห้งดีละ จากนั้นก็เก็บใส่กระปุกปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ทานได้นานเป็นปีๆเลยนะคะ ไม่เสียค่ะ ใส่ตู้เย็นยิ่งเก็บได้นานค่ะ มะกรูดเชื่อมค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ